สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพรจันทเกียรติมือนี้กะนอกสถานที่คือเก่าเนาะหมูของคุณตาแอด อ่า วังสองมือนั่นก็คือเพิ่นคลอดแม่หนึ่งอันนี้ก็คือ คลอดอีกแล้วเนาะแม่ข้างๆกันอ่ะ โอ้รอบนี้ รอบนี้ก็คือเพิ่นทำความสะอาด <laughs> เรียบร้อยอ่ะ เออเหลื่อมละสวยละสวยละ อ่ะรอบก่อนก็คือแม่กุ้งมาฉีดยาให้แม่นี่เนาะฉีดยาหลังคลอดของแม่นี่แหละ เพิ่นได้สิบสองตัว ลูกเพิ่นก็งามอยู่ได้ล่ะกินนมแล้วล่ะเห็นว่าแม่มันจ่อยจังซี่ก็ลูกก็งามอยู่ได้ล่ะ บัดนี้ก็มาได้อีก สิบสองตัวบ่คุณยายแสง โอ้
นี่แน่นี่แน่นี่แม่นี่แม่
อันนี้ก็จะเป็นสี มีสีมนๆมองๆแน่จักหน่อย จักตัวละหนึ่ง โอ้งามนี่แหละเนาะ งามอยู่
ตัวนี้จักตัวสิบสามบ่
สิบสามบ่หรือสิบสองเดี๋ยว
ดู
หนึ่งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคนนับได้สิบสองได้ล่ะ
ฮะ
คนนับได้สิบสองได้ล่ะ
อันนี้นะ
อ่า
เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาคือว่าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคนนับไปสิบสอง
เอา
งามอยู่โอ้งามงามออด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 
เขาคือว่าสิบสาม ตัวนั้นตัวนั้นสิบเอ็ดฮะ
ผสมพ่อเดียวกันอยู่บ่ ผสมพ่อเดียวกันกับตัวนี้อยู่บ่
สิแม่นแล้ววะ จะมูว่าอันนั้นนี่มาสู่
สิ
เรียบนี่
โอ้สีมันงามอยู่นี่ สีมันปนเป็นเทาเทา เทากับขาว
อืม
แต่ว่าอันคอกนี่ผัดเป็นด่างเนาะ คอกนี่ผัดด่างเอ๊ะกระมุกแล้วนี่เด้โอ้ยนมแม่มันดี ยังสิบสองตัวคือเก่าบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ้าวอีกตัวหนึ่งไปใส่คุณยาย
เขาว่าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดบ่คือสิบสอง
สิบเอ็ด
โอ้ คือข่อยลงบ่ฮึ เด้ตัวน้อยๆมื้อนั้นก็ยังยังอยู่ เอากินนม เดี๋ยว ขอตัวไปฉีดยาก่อนบัดนี้ อ่ะเสร็จเรียบร้อยเนาะมื้อนี้ก็แม่กุ้งก็มา ตามยาเนาะหลังคลอด อ่ะพอดีคุณตาเพิ่นโทรมาบอกแต่เช้าๆนี่ล่ะว่าหมูเพิ่นน่ะคลอดลูก อีกแล้วเนาะมา ฉีดยาหลังคลอดให้แหน่ฉีดยาแก้อักเสบเฮานั่นล่ะ แม่กุ้งก็เลยมาฉีดให้เนาะก็สำหรับคุณตาแอดที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปลงไปเมื่อสองวันก่อนเนาะก็คือหมูเพิ่นน่ะจะผอม แม่นี่ก็คือกันอ่าแบบเดียวกันเพราะว่าคนเลี้ยงกับคนเดียวกันเนาะ อ่ะเป็นการดูแลของแต่ละบุคคลเนาะจะดูแลบ่คือกันเนาะอันนี้ก็แม่กุ้งก็ไม่ก้าวล่วงเนาะ อ่า แม่กุ้งก็มาทำหน้าที่ก็คือเพิ่นไปนำมาฉีดยาหลังคลอดเนาะแม่กุ้งก็มาฉีด
ขนาดอัน เอาเอาเอาลูกอย่าง
ฉีดให้เนาะ แถวละแวก
ก็ยังบ่ได้จ่อยเนาะของข้อย
พื้นที่แถวบ้าน อ่า แถว
ฮะ
นี่ล่ะ หมู่บ้านนี่
คันมันเลี้ยงลูกอยู่จั่งซี้นั่นข้อย
ถ้าเกิด หมูคลอดลูกเพิ่นก็จะมาตามแม่กุ้งเพื่อจะไป
อั่น อัดอาหารให้แม่มันหั้นนะ
ฉีดยาหลังคลอด
เพราะว่า
ให้แม่หมูเนาะ เพราะว่า
เอาเอาเอา
ยาแก้อักเสบพวกยา
เพราะว่าให้ให้แม่มัน
อ่าพวกพวก
อั่นมีลุ่มน้ำนมให้ลูก
นี่ล่ะ ส่วนมากแถวบ้านน่ะเพิ่นจะบ่ได้เลี้ยงหมู
บัดนี้แม่มันก็ แม่มันก็จะบ่ได้จ่อยแรง
เยอะ เหมือนแม่กุ้งเนาะ เพิ่นจะเลี้ยงแค่แม่พันธุ์ตัวหนึ่งถึงสองตัวนี่ คือคุณตาแอดกับ อ่าคุณตา
อาหารก็อาหารเลี้ยง
ที่เพิ่นเลี้ยงหมูอ้วนเนาะ ก็มีแม่พันธุ์อยู่ตัวเดียว
อาหารเลี้ยงลูกหั้นนะ
เพิ่นก็เลยบ่นิยมซื้อยามาเก็บไว้
เด้ออยู่
เพราะว่ากว่าเราจะได้ใช้เนาะ อ่า ฉีดแค่เข็มเดียวสองเข็ม เราก็ได้เก็บไว้ บัดนี้กว่าเพิ่นจะท้อง ท้องแล้วก็คลอดอีกก็
คือเกลี้ยง
ใช้เวลาโดนเนาะ เพราะว่าขวดยาแต่ละขวดนี่เพิ่นจะขายเป็นขวดใหญ่เนาะ
โอ๊ย
หนึ่งร้อยซีซีอ่า
เกลี้ยง
ส่วนแม่กุ้งนี่ก็จะ
เอ้า เนาะ
มีไว้อยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งก็คือ อ่า หมูแม่กุ้งน่ะจะคลอด คลอดเรื่อยๆ เดือนละสองแม่เนาะ เดือนนี้ก็สี่แม่ แม่กุ้งก็เลยมียาเก็บไว้เนาะ พอเพื่อนบ้านเพิ่นมีหมูคลอดลูกเพิ่นก็จะมาตามแม่กุ้งไปเพื่อ
อยู่ร้านมันก็มีเด้อ
ไปฉีดยานี่ล่ะ อ่ะ ก็มีค่า
ห้างก็มี
ยาแหน่จักหน่อย แล้วก็ค่าน้ำมันรถเนาะไป <laughs> เล็กๆน้อยๆช่วยๆกันเนาะ ช่วยๆกัน อ่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาทำหน้าที่
อาหาร
พอดีเพิ่นไปนำแม่กุ้งมาเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็
มีหั้นนะเหรียญทองหั้นนะ
จั่งค่อยค่อยกดติดตามกันไว้เนาะว่าแม่กุ้งจะ
ซื้อโลดล่ะบัดนี้ เราเป็นสมาชิกจั่งซี้
ไป
ไปยามใดก็ได้ถ้วยมาทีละใบจ้ะ
คอกหมูผู้ใดเนาะแถวบ้านเดี๋ยวจะมาอัปเดตภาพให้เบิ่งเนาะว่าแต่ละแต่ละคนแต่ละฟาร์มเนาะเพิ่น
เออ
เลี้ยงหมูแบบใด อ่ะ มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร
ไปถามเขาถามอยู่เดะจะเอาอ่า
จันทเกตุเรื่องหมูหมู
มีถ้วยมีจาน มีแก้ว
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
จะเอาอะไรคะ
คลิปนี้ก็
โอ๊ยแก้วหลายแล้วข้อยว่า
สวัสดีจ้า